ตัวใหญ่เลย ตัวมันอยู่ในหมูมันอยู่ หมูมันอยู่แล้ว พี่น้องเก่งบักใหญ่ ตัวมันอยู่มื้อนี้ ออมแซ่บใส่ผักกระเดาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้น่ะ หน่อยเด้พี่น้องสิได้ กินหนูครับหายากครับพี่น้องผมนี่ ที่ร้านไปใส่มาเช้านี่ เดี๋ยวตัวนึง สิมาออมสู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นกิน ที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นลงมาเล่นน้ำ หลานมาเล่นน้ำ สิออมเนาะ แซ่บ นี่ ใส่โอ้ได้เครื่องหม้อพุ่น ได้เครื่องหม้อพี่น้องเครื่องหม้อโอ้ว้าวเป้า ครับผม แซ่บ หนูก็มี หนูมีผักเครื่องปรุง หลายอย่างพี่น้อง ตำตะไคร้ครับตำตะไคร้ใส่พี่น้อง นี่ เมื่อติดใส่ตะไคร้แซ่บโหหนูมัน สูตรอุบลครับสูตรอุบล หัวหนูมัน ยอดครับ ใส่ปลาแดกพร้อมพี่น้องปลาแดก สุดยอดพี่น้อง แซ่บ เสียงปรุงมุมยังมาไม่หรอกครับพี่น้องโอ้น้อง โอ้น้องเฮา ใช่พี่น้องมึง ใส่มันแซ่บจริงว่ะ ตุ้งมาเน่าลูกตุ้งมาเน่าพี่น้อง ลูกตุ้งลูกตุ้ง ก็ขวาไม่เนี่ยเอ้ย ก็ขวาก็ขวา ปัดก็ขวา นี่พี่น้องเมื่อกี้ น้อยนี่ครับ จะได้กินใส่กับขวาจะน้อยกัดกับขวาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> บรรยากาศบรรยากาศเถียงหน้าหน่อยมัน
มีฮอดเราโท
มีฮอดเราโทบ่พันบ่ใหญ่บ่ <laughs> บ่ใหญ่มาเล่นน้ำมานี่ เพิ่นมาเที่ยวชลบุรี ย้ายพี่น้อง ดึงสะดุ้งเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ บ่ปลาหลาย มองหากินสุดยอด มานี่
มัน
เดี๋ยวปล่อยมันเดือดกันมัน
มัน
ปล่อยมันเดือดกันบิด หัวมันแห้งกันพี่น้อง หัวมันแห้งแซ่บหัวมันแห้งมันแห้ง
ทำนั่นก็ดี เข้าเมื่อมีได้
เดี๋ยวน้ำมันแห้งครับก็เติมน้ำใส่
10 โล 20 โลมันก็ดี
ผักใส่ แซ่บ
ให้ดูว่านี่ ดีที่โอ้นี่ เขาจะนั่ง
มันจังสิหอมพี่น้อง
ซื่อๆอยู่
อันนี้มันบ่หอม ขัวมันแห้งก่อน แซ่บนี่ หมูก็สิมีหลายอย่าง มีผัก สะเดา มาลวกใส่จักหน่อยเนาะ
100 200ก็ดีให้
ผักกะเดาเถาเลิ่นนี่ก็ได้กินดนแท้
โอ้ยคิดไปคิดมา ไปหาส่งคนงานนี่รถตู้นี่โอ้ยลำบาก
นอดเดี๋ยวมากินข้าวนอด
ลำบากและชั่วสิได้เงินเขา
เออ ซอยหนึ่งซอยหนึ่งเข้าตั้งสองเที่ยสามเที่ย ก็บ่เห็นบ่อนลงเฮ้ย กลับออกมา ไปซอยใหม่ อยากสิได้เงินโอ้ยใจบ่ดีบ่เป็นตาเอาดอกรถตู้ก็ดี บ่ไหวบ่ไหวใจหายแน่บ่ได้
ใจหายบ่ได้แล้วเงินอยู่นำเขาเนาะเงินอยู่นำคนเนาะ
เดือดไปหม้ออยู่นี่
อยู่น้ำขอกน้ำไส้ได้ก็ได้เข้าไปเบิด
โอ้หม้อกำลังเดือด สุดยอด
พวกนั้นมันเขาดังไฟอยู่ริมพุ่นเขาหาปลาพุ่น
สาย
แล้ว ดังไฟพุ่นเปิดแสงรถมากมาก
เออทั้งบนก็หาไฟหาปลาแหละ หาปลา นั่นมันไป แต่ว่านาด ไหนวะ ไม่ได้มึง ดึงสะดุ้ง ตาย
ไปเริ่ม
เมื่อไรวะได้ไหม น้อง
พากันยุ่งให้
เนี่ยมันกัดมันนะ
นอนดีตัวพอมันอิ่มท้องอิ่มคลูพอมันค่า เออ อยู่เถียงนาน้อยนี่ก็บินนะบรรยากาศดีนี่เนาะ <laughs> อยู่แบบข้างเฮียน <laughs> ยอด คือจังตรงไห้ตรงหน้าเฮา บรรยากาศเข้าดาว
ปอมยังว่าจะพาผู้สาวมันมาเข้าดาว
<laughs> โอ้คักแต่หน้าคนว่าบ่
เห็นบ่อนเข้าดาวแล้วบัดนี้เพิ่นว่า ปีนั้นเพิ่นเอาอีจิ้งหรีดมาเพิ่นว่า
จริงดี
ปีนี้เพิ่นสิเอาอีจิ้งเหลนมาเพิ่นว่า
<laughs> จริงเหรียญ
มันก็ออกจากตรงนี้มา
อยากจะมา
แต่ว่าอยากกันนู่น
หมด หมดไป มาเบิ่งโอ้เบิ่งใกล้ๆพี่น้องน้ำเดือดแล้ว สิใส่ผักละ
นี่บ่เป็นตา
ใกล้ๆด้วยนี่โอ้ คักคักคักออมหนูมัน พี่น้องมาใกล้ๆเพิ่นก็ดูเอ๊ะ ในหม้อ นี่นะ เอ้ยมันจำๆมันก็เด้อ ใส่ขัวนะครับนี่ใส่ขัวหนูบ้านเฮาเนาะ คัก มันเดือดจักหน่อยบัดนี้เอ้ย เอาเดือดจักหน่อยกัน ยังว่ากันไหม ปฐมนี่เมียบ่ได้ละสมุทรสาคร
เลยอยู่ประจำค่ายแล้วเดี๋ยวนี้
ซุ่มไอ้แก้วบ่ได้เมียละพี่น้องมา
ไม่ได้ออก ไม่ออก
จิ้งหรีดเนาะ
โอ้ย ไปมัน ปี ยอด โอ้ยผัก
ไหนหนู อะไร มีเลื่อนบอกกันแน่นอยู่
ไปมัน
ได้กินโนย้อนหลานชาย
ว่าน
เออเฮ้ย
มีเลื่อนบอกไอ้เขาไทย
เออสองถ้วยพี่น้องมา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  คักคักบัดนี้
เนี่ยอะไร มาเนี่ย
นี่พ่อใหญ่
มาเร็วไปยังเลื่อนเนี่ย เจ้า
นี่ซอส
สุดยอดหนู อ้อมหนูบัด จะเป๊กเบิ่งกันนะ
เห็นเอาแก้วไปลิ้นอยู่
ไหว้ไหว้ไหว้พี่น้องไหว้
แซ่บบ่ล่ะ
ไหว้เขาไหว้เขา
อันเอาพักกันไทยว่าเด็กกันเลย
เอา
นักแก้นคมอยู่แล้ว
นี่นี่คือกันนั่นลำกัน
อันนี้พักอีกังอะไรแฮะจัง ตะวันมันนี่
เอาช้อนบุคคลกันมัน ไงกันได้
ไม่ได้เห็นว่าตับหนูนั่น
ซอสเอา
รถแน่นั่นตับหนูนั่นน่ะ
ซอสเอาหลายๆ อยู่พี่ก็ได้กินหนูคือกันละวะ
ใส่ก็ได้กินหมดหนู
ที่ปลูกอะไรหลายเนี่ยใครเงี้ยไปใส่
คนปลาก็คุยเอาเหรอ
นี่ครับวิถีชีวิตบ้านเฮา
มันลึก เนาะ
สุดยอดพี่น้อง
แล้วนึง
แม่หลังเดียว
ขาตัวแขน
ตัวไม่จะตัวนี้ อืม
โอ้ครับครับครับ
มันไม่เป็นไร
ถ้าเจ้ามีไม้ไปตัด ไม้ไปไต่เอาไม้แง่เอานะ
อืม
เป็นกระเพาะ ว่ามันกระเกาะ
อยู่บ้าน ไม่จะจุกได้แล้ว
ไปคนทางบ้านปักซัก จะไปหาคนน้ำให้หน้าคุณเนาะ ย่านโตหัวพ่อ ไปหากันแท้คุณ
เอาเดียวเลยสองถ้วยแล้ว
ให้น้ำบ่มีหู
เอาว่าตัวหลังนี่มันตาหลาย
เป็นห่วงหลายแต่ว่า
พูดไงวะ
มันมีร้อยมีบอกหึง
เนาะพูดให้หนุกเลย
มันยังเลาะเบิ่ง
นี่จะรุ่นเขาปล่อยพุ่น
นะเนี่ยรุ่นน่ะ
คนแม่มัน กันแท้อีตายุ่น ให้กะจ้าว่ะ ตายุ่นเราบ่ให้คนคนกันแท้เราเด้อแต่ใส่บ้านมันคนบ่ได้กูก็คนแล้ว
กูเลยจะหยุด
ปลาดูสัตว์ ปลาดู
มันก็ย่างมาเนี่ยไปนี้ มันยายยุ่น เบิ่งคันแท้เจ้ารวด มันเป็นหยังล่ะ
อืม
ไปแล้วคนว่ะ หัวได้ไป ข้าด่าเนาะ
มีแต่จะยุ่นผู้เดียวเท่า
ป้าหน่อไม้ลวดที่สิมากูว่า
เข้ากับทางพ่อใหญ่
มันถือชะตากันยังไงล่ะกับตะยุ่นก็
แล้วมันบ่ล่มมั้ง
ต้องเข้ากันมันไปแบบจิ้มแยบจ้ำใจต่อยก็ได้
ชะตากันยังไงล่ะ
มันไปแบบ ที่เรียกได้กันเอาไว้เพิ่มมันตัว
ผมเมื่อที่บ่กล้าคนในน้ำกันแท้มันแล้ว หน้าผู้ใดไม่ใหญ่มืดลงมืด หน้าตายุ่น โอ้ยข่อยบ่ได้ปูข่อยสิก้นแล้วว่ะ
เอาสำหรับที่นี่ทำมีเนาะพี่น้องเนาะ เขาน้ำกันแซ่บทำมีละ ออมหนูมันนี่ออมหนูแซ่บ เอาครับผม สวัสดีครับคลิปหน้าจะบอกกันไหมนะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีได้ไหม